สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับมาอัปเดตข่าวสารพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในช่วงบ่ายของวันอังคารที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับช่วงบ่ายมื้อนี้นะครับหลายพื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่ก็เริ่มมีกลุ่มฝนเกิดขึ้นแล้วนะครับจากการตรวจสอบของเรดาร์ตรวจอากาศของขอนแก่นหรือว่าจะเป็นของทางสกลนครนะครับเริ่มที่จะมีกลุ่มฝนเกิดขึ้นแล้วนะครับก่อนที่ไปเบิ่งตรงนั้นเรามาเบิ่งข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากันก่อนจากแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นนะครับจะเห็นว่าในเช้ามานี้นะครับความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาแล้วนะครับในขณะเดียวกันลมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดนำความชื้นเข้ามาต่อเนื่องนะครับเฮ็ดให้เกิดแนวปะทะของมวลอากาศเย็นกับมวลอากาศร้อนที่มีความชื้นสูงหรือว่ามีไอน้ำหลายนะครับเกิดเป็นกลุ่มเมฆฝนเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับมาเบิ่งภาพถ่ายดาวเทียมก็จะเห็นว่าแนวที่เป็นแนวปะทะกันก็อยู่ตรงภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่อนลงมาทางตอนล่างนะครับแล้วก็เกิดเมฆสีขาวๆขึ้นนะครับที่เห็นอยู่เดี๋ยวเราเบิ่งลงไปลึกอีกว่าเมฆขาวๆกลุ่มนั้นมีกลุ่มใดที่เป็นฝนแน่นะครับจากข้อมูลเรดาร์ของขอนแก่นก็จะเห็นว่าทางตอนล่างของภาคนะครับบ่ว่าสิเป็นจังหวัดยโสธร ร้อยเอ็ด มหาสารคามนะครับสุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานีนะครับแถบมาไล่มาเรื่อยๆแบบนี้นะครับจะมีกลุ่มฝนเกิดขึ้นนะครับและก็ช่วงทางตอนบนบ่ว่าสิเป็นจังหวัดอุดรธานีเองกาฬสินธุ์สกลนครก็เริ่มมีบ้างนะครับเป็นกลุ่มน้อยๆแล้วก็สลายตัวไปยังบ่ถือว่ารุนแรงส่วนที่เห็นเป็นแถบเขียวๆกว้างๆอยู่นั่นนะครับเป็นฝนที่ตกอยู่ในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าประเทศลาวนะครับยังบ่ได้ขยับเข้ามาในจังหวัดนครพนมของเฮาเดี๋ยวก็เฝ้าติดตามกันต่อไปมาเบิ่งสรุปในภาพรวมนะครับลักษณะอากาศของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนตั้งแต่บ่ายของวันที่สองไปจนถึงวันที่สามมีนาคมจะเห็นว่าช่วงนี้มีอากาศร้อนและก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางเว้นอยู่และก็มีฝนฟ้าคะนองหรือว่าพายุฝนฟ้าคะนองยังคงเกิดขึ้นอยู่ประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่และก็จะมีลักษณะสำคัญอย่างหนึ่งตามมาคือมีลมกระโชกแรงและก็อาจจะมีลูกเห็บตกได้บ้างนะครับบางพื้นที่แต่ว่าโอกาสลูกเห็บที่จะตกเนี่ยค่อนข้างที่สิน้อยนะครับอุณหภูมิสูงสุดของมื้อนี้นะครับคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสจะในก็ตามนะครับมื้ออื่นหรือว่าวันที่สามเนี่ยอุณหภูมิสูงสุดในช่วงกลางวันจะลดลงไปเพราะว่าคาดว่าจะมีเมฆแผ่นเมฆนะครับเกิดขึ้นปกคลุมบดบังแสงแดดให้อุณหภูมิที่จะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายของมื้ออื่นเนี่ยบ่ได้สูงขึ้นมื้อนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นเฮามาเบิ่งข้อมูลต่อไปหน่อยนะครับนี่คือบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอุณหภูมิสูงสุดที่คาดการณ์ของมื้อนี้ยังคงอยู่ทางจังหวัดชัยภูมิมหาสารคามขอนแก่นหนองบัว เลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆลดหลั่นลงไปทางด้านตะวันออกนะครับบ่ว่าจะเป็นจังหวัดนครพนม บึงกาฬ สกลนคร อุณหภูมิก็จะค่อยๆลดลงไป แต่ว่ายังคงอยู่ในเกณฑ์ของอากาศร้อนอยู่ ส่วนฝุ่นละอองยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีเมฆมีฝนเกิดขึ้น แต่เป็นมื้อแรกที่เริ่มมีปรากฏการณ์นี้ เพราะฉะนั้นฝุ่นละอองที่อยู่ในอากาศยังคงเป็นอันตรายต่อสุขภาพอยู่ ก่อนที่จะค่อยๆลดลงไปในวันที่ สาม สี่ ห้า หก นะครับ เพราะฉะนั้นการเฝ้าระวังการลดการเผา หรือว่ากิจกรรมที่สิเฮ็ดให้หมอกควันก็ต้องยังคงลดต่อไปนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนเพื่อสุขภาพของตัวท่านเองนะครับสำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้มีเพียงแค่นี้ก่อนพ้อกันใหม่มื้ออื่นนะครับ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน